แจกเทคนิคทำอนิเมะงานของคุณวิว อนิเมตตัวละครโรรุจากทัณฑ์นรกโรรุใน webtoon ซึ่งจะเป็นการ animate จาก Procreate ใน iPad จนไปถึงขั้นตอนการ comp จบงานกันเลยทีเดียว จากบรรยากาศในคอร์สเรียน Basic ทู ดี AnimationOnline Course ที่ผมสอน คลิปนี้จะมีเทคนิคอะไรบ้าง ไปดูกัน
อันนี้ก็เป็น loop ที่เรียกได้ว่าค่อนข้าง smooth เลยเพราะว่าใช้ถึง สิบสอง รูปเนาะ สิบสอง รูปก็ก็ดีครับ สิบสอง รูปแล้วก็เหมือนจะ on two เนาะในหนึ่งวิ
ใช่ครับ
มีเน็กไทที่ปิวด้วยหน้ามา ทุกอย่างโอเคเลยนะครับ อันนี้ผมผมไม่ติดเลยนะค่อนข้างที่จะดีเลยครับ แล้วก็มีพื้นฐานที่โอเคเลยนะ มีการแบบเหมือนเพิ่มรูปเข้ามาด้วยเพื่อที่จะให้ smooth มากขึ้นนะผมผมก็ว่าดีนะ ไม่ไม่ได้แย่นะถ้าจะเหมือนจะใช้แบบเยอะขึ้นกว่าเดิม ผมก็ไม่ติดแต่อันนี้เป็นตัวละครจากเรื่องอะไรครับเนี่ยคุณวิวตัวนี้
อ่าจากทัณฑ์นรกโรรุเป็น webtoon ที่ผมชอบที่สุด
อืม
ถ้าหากว่าแอนิเมชันไทยจะหยิบ webtoon ไทยหรือหนังสือการ์ตูนไทยผมอยากเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก
โอ้สอืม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 มันคือมันเกี่ยวกับแนวยังไงเหรอครับโชเนนเหรอต่อต่อสู้เหรอ
ใช่ครับแล้วเนื้อเรื่องมันก็แบบสุดยอดมากครับเกิดมาผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้เห็นเรื่องราวเกี่ยวกับนรกสวรรค์บวกกับเอ่อโลกอนาคตแล้วก็แฟนตาซีแบบโอเคอะแบบโอเคมากครับ
อืม อืมแล้ว
ไม่มีอะไรที่มันแบบว่าฝืนๆหรืออยากอะไรมันเกินเลย
แล้วยังมีความเป็นไทยด้วยเนาะ
แล้วทุกคนที่อยู่ในคอมมูนี้ก็
อืม
อยากเห็นมันถูกทำเป็นอนิเมะแบบนั้น
อันนี้คือเหมือนคุณวิวคือลายเส้นนี้คือเราก็เหมือนลอกมาจากใน webtoon เนาะหรือก็มีดัดเป็นสไตล์เราด้วยหน่อยนึงปะใช่ไหม
ดัดครับเพราะว่าเอ่อ webtoon เนี่ยเขาทำรายสัปดาห์ลายเส้นเขาแบบว่ามันไม่ค่อยคงที่อะถ้าดูแบบตอนที่หนึ่งตอนที่ร้อยตอนที่สามร้อยก็คือแบบเรารู้
อ่าเราดูการใช้ layer ก็มีแบ่งเป็น layer layer เส้นใช่ไหม layer เส้น layer สีเนาะอ่าแล้วก็เหมือนตัวเน็กไทหรืออะไรที่มันจะขยับเนี่ยคุณวิวก็เหมือนจะทำไว้ใน layer หนึ่งไปเลยที่ขยับส่วนตัวที่นิ่งก็จะแยกอีก layer อันนี้ก็ก็ถือว่าผ่านโอเคการจัด layer ก็ไม่ได้ติดอะไรนะเอาไอ้ช่วงตรงเนี้ยที่เราคุยกันเนี่ยที่เราดูการบ้านไปอัดลงลงเพจลงอะไรหน่อยนะคุณวิวนะเพราะว่างานเราค่อนข้างดูดีเลยนะ
อันนี้ก็เป็นการสาธิตการ comp เพิ่มเติมให้กับงานของคุณวิวนะครับที่ส่งการบ้านมาในคาบวันนี้นะ อันนี้ก็เป็นที่ผมทำ demo ไปคร่าวๆนะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะ กลับมาดูของคุณวิวนะฮะที่ส่งมา
นี่นะ อันนี้ของคุณวิวนะครับ ก็จะแบบ plain plain หน่อย ไม่ค่อยมีการย้อมแสงย้อมสีอะไรเท่าไหร่นะ แล้วก็ในคาบที่ผมแนะนำเพิ่มเติมไป ก็จะเป็นทรงๆนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมา play animation ดูว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ play เลย ก็จะ <laughs> กระตุกหน่อยนะครับ เพราะว่าเส้นสีเขียวยังไม่ทำงานมาดีนะครับผม ดูข้างล่างนะ อันนี้ก็ปรับเป็น full นะครับ เดี๋ยวเราไปในตัวงานที่อันนี้ไว้นะ น่าจะลอง play ให้ดูได้นะครับ ลอง play ได้ไหม play ไม่ได้ผมต้องลากจากอันนี้มาละนะ อันนี้ก็เหมือนไลฟ์ไม่ <laughs> ไม่ใช่ไลฟ์นะครับ เป็นอัดคลิปย้อนหลังไปด้วยแล้วก็สอนไปด้วยนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่ผม โอเค ที่ render ออกมานะ ที่ผมสาธิตให้ของคุณวิวนะฮะ มีต่างกันเล็กน้อยนะครับ ไม่ไม่เล็กนะ <laughs> ก็เยอะอยู่ นี่นะครับ ดูใหญ่ๆ ได้ปะฟึบลองอีกรอบหนึ่งนะ ชึบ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 จอประมาณนี้ จอผมก็รกๆหน่อยนะครับ ไม่ได้ใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้นาน เพอ่าทรงทรงนี้ ทรงทรงนี้ เพอีกรอบหนึ่งชึบอะไรลักษณะนี้นะครับ มาแล้วก็ไปดูของคุณวิวเวอร์ชั่นแรกกันนะครับ เวอร์ชันแรกก็กดเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ อันนี้คือผมก็ใส่คาเมล่าไปใหม่ให้เนาะ ถ้าของคุณวิวแบบแรกสุดก็จะไม่มีคาเมล่าติดมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบ plain plain เลย ไม่มีการขยับกล้องนะครับ มาพร้อมกับพื้นหลังแล้วก็ animate ผมปิวมาเฉยๆนะฮะ เป็นลักษณะนี้ปุ๊บปุ๊บแล้วก็อันนี้ที่ผมทำนะ demo ให้ดูฟึบอ่าก็เป็นโลรุนะครับจากใน webtoon นะ ค่อนข้างสวยเลยนะครับอ่าก็ใครสนใจก็ทักเพจมาติดต่อกันได้นะครับสำหรับคอร์สเรียน Basic ทู ดี Animation เนาะอันนี้อัปเดตงานการบ้านให้ดูของคุณวิวเป็นประมาณนี้นะครับอ่า
คอมเมนต์การ comp จากของผม ก่อนแก้จากของคุณวิว และหลังแก้เสร็จ สนใจสมัครคอร์สเรียนออนไลน์ Basic ทู ดี Animation ติดต่อมาได้ที่เพจ l หนึ่ง i ze Art เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลาสเรียนออนไลน์กันนะครับ